พวกเรารู้จักผู้หญิงคนนี้ไหม
พี่นก
แล้วรู้ไหมว่าสิ้นเดือนเนี่ย แกจะถูกย้าย ย้ายไปไหนวะ แล้วจะเอาผู้หญิงหุ่นดีๆ นมใหญ่ๆมาขายแทนแก คนเราดูกันที่เปลือกนอกเหรอ
จริงเนี่ย
ทำดีไม่ได้ดีเหรอต้องทำนมใช่ไหมอ่ะ นี่สังคมไทยเหรอ คนพุทธหรือเปล่า save นก save นก
ไล่พี่นกออกทำไม
ก็ผมไม่ได้ไล่นะครับพี่คือแค่ผมย้ายพี่นกเข้าไปอยู่แผนกอื่นนะครับที่เหมาะสมเท่านั้นเองครับ
แล้วพี่นกไม่เหมาะตรงไหนพี่
เหมาะครับพี่เหมาะแล้วแต่ว่าผมแค่อยากจะ refresh แบรนด์ให้มันดู modern ขึ้นเท่านั้นเองครับพี่ แล้วก็ผมก็คิดว่าพวกพี่ๆเนี่ยชอบ สกิสบะถูกไหมฮะ มาจาเล่ไหมครับพี่คือผมก็ตามใจพวกพี่ ผมก็ชอบพี่
พี่คิดว่าหน้าตาอย่างพวกผมเนี่ย จะซื้อเสื้อเพราะนมคนขายเหรอครับ
ครับแต่ไม่ครับคือไอ้ที่พูด
พี่ประเมินพวกผมต่ำไปแล้ว พี่รู้ไหม ผมรู้จักพี่นกตั้งแต่สมัยปีหนึ่ง พี่นก คือคนที่ทำให้เด็กที่แต่งตัวเสลอเสลอคนหนึ่ง ได้กลายเป็นคนใหม่ ผมมีวันนี้ได้ ก็เพราะพี่นก เอางี้ ถ้าพี่จะไล่พี่นกออกอะ หันหลังให้ผมหน่อย ขอแป๊บเดียว
เอาก็เอาอะ
ถ้าพี่ยืนยันจะไล่พี่นกออก งั้นพี่ก็ช่วยเอาพวกผม ออกจาก era-won ด้วยแล้วกัน